รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย โรงแรม Imperial Queen's Park สุขุมวิท ยี่สิบสอง
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักครับสบายกันดีนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการชูรักชูรสกับโน้ตแล้วก็พี่ภูมิค่ะ โอ้โห พี่ภูมิฟิตอะไรขนาดนี้คะเนี่ย
ช่วงนี้ขอฟิตหุ่นนะครับ
โอ้โห แหมเท่หล่อ
แหมช่วงนี้
และกล้ามเป็นมัดๆด้วย
ก็ออกกำลังกายนิดนึงนะครับเพื่อสุขภาพของเราก็เป็นการยกน้ำหนักนั่นเองจะว่าไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมทางบ้านสาวๆทั้งหลาย
ค่ะ ค่ะ
สวยๆแบบน้องโน้ตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งผู้หญิงเองเนี่ยก็สามารถที่จะยกน้ำหนักเป็นการออกกำลังกายได้มันดีมากเลยสำหรับสุขภาพเรานะ
ค่ะ แต่ว่าสาวๆหลายคนก็กังวลค่ะว่า ยกเวทหรือยกน้ำหนักแบบนี้เนี่ย บางทีกล้ามอาจจะใหญ่เป็นลูกๆเหมือนคุณผู้ชายหรือเปล่า ก็ไม่อยากเป็นแบบนั้น
เป็นความคิดที่ผิดมากเลยนะครับ
หรอคะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดสังเกตดูพวกนางแบบนางงามพวกนี้นี่คือจะเข้าฟิตเนสกันหมดเลยนะครับทุกคนยกน้ำหนักหมด
ค่ะ ค่ะ อืม
กล้ามเนื้อเนี่ยมันไม่ได้พัฒนากันง่ายขนาดนั้น
ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้ยกลูกเหล็กใหญ่โตจริงเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะกลายผู้หญิงกล้ามปู
ค่ะ
ยกน้ำหนักเนี่ยนะครับลูกพอเหมาะเนี่ยจะเผาผลาญไขมัน
ค่ะ
สร้างกล้ามเนื้อเล็กน้อยนะครับซึ่งจริงแล้วมวลกล้ามเนื้อยิ่งเยอะเนี่ย
อืม ค่ะ
ร่างกายก็ยิ่งใช้พลังงานมากขึ้นหมายความว่าเผาผลาญมากขึ้นก้นก็จะกระชับขึ้นหน้าท้องก็จะ
เผาผลาญได้ดีขึ้น
firm แขนก็จะสวยโอ้ยมันมีแต่ผลดีครับคุณผู้ชม
จริงๆ ยกเวทก็ง่ายๆนะคะ หาขวดน้ำอะไรก็ได้ใส่ทรายใส่น้ำขนาดเหมาะมือแล้วก็เอาน้ำหนักที่เราต้องการสร้างกล้ามเนื้อแบบพอดีๆ
ใช่
อันนี้ทำได้ทุกที่เลยก็ว่าได้ค่ะค่ะ
ครับก็ไปออกกำลังกายกันเยอะๆกันเลยกันนะครับสำหรับตอนนี้เราพักกันเวิร์บหนึ่งช่วงหน้ากลับมาลุยกันต่อในช่วงรักเลือกได้
ค่ะ สักครู่เดียวค่ะ
เขาคบกันมาก่อนหน้านั้นนานมากแล้วแต่ท็อปรักวิวมากท็อปจะสามารถเป็นเบอร์สองของวิวได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอ้โหทำไมเราถึงยอมเป็นเบอร์สองได้ครับ
โดยทั่วไปสาเหตุที่ตกขาวเยอะเนี่ยหนึ่งคือจากฮอร์โมนสองก็คือเป็นเรื่องของการอักเสบติดเชื้อ
ค่ะ
สามก็คือว่าแพ้อะไรหรือเปล่าอย่างเช่น
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว